สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องโตโยต้าทุกคนครับผม พบกับเซลล์ปลั๊กอีกแล้วนะครับ เซลล์ปลั๊กโตโยต้าป้ายแดงครับผม วันนี้ปลั๊กจะพามาดูรุ่นสี่ประตูยกสูงครับ ตัวนี้เป็นหน้า Rocco ตัวโฉมใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง ครับ อ่ารุ่นที่เห็นอยู่ตรงหน้าจะเป็นรุ่น สองจุดสี่ Mid Auto นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคัน มีเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ มีกล้องหลังมาให้ครับ จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกแบบในรูป ตัวนี้เป็นรุ่นออโต้ราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับ นี่ตัวนี้ทำการแต่งมินิออฟโรดครับ เป็นล้อ สิบแปด ของ Oasis นะครับ มาพร้อมกับยางคินโตะไคจู All Terrain ครับ ตัวนี้ ตัวยางลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะเอายางเดิมติดรถ จะเป็นของมิชลิน Privacy เอส ยู วี ครับ หรือว่าจะเอาคินโตะไคจูตัวนี้ก็ได้ครับ หรือว่าใครอยากสุดตารางเลยก็เอาเป็นโตโย Open Country ทางศูนย์เราก็จัดให้ได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ นี่สำหรับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลัง ล้อด้านหลังก็เป็น Oasis เหมือนกันครับตัวนี้ นี่ด้านหลังเราก็ทำการติดตั้ง roll bar เหล็กนะครับ ด้านบนนี่ครับผม roll bar เหล็กขายาว กระบะท้าย liner สีดำครับตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นชุดกันชนท้ายเหล็กมีไฟครับตัวนี้ สวยมากครับ แต่งให้ฟรีหมดเลยครับ สนใจก็ทักปลั๊กมาได้ครับผม เดี๋ยวพามาดูด้านในกันต่อครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ Mid Auto ครับ ราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ตัวนี้เบาะหนังมาให้เรียบร้อยครับ เดินด้ายสีขาว ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ดูด้านในครับ ตัวนี้มีกล้องถอยหลังครับผม นี่จอสัมผัสนะครับ ตัวนี้ มีมาให้ครบๆ กระจกไฟฟ้าสี่บานตัวนี้ เดี๋ยวพามาดูเบาะหลังครับ กว้างครับ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังมาให้เหมือนกัน ตัวนี้มีพนักเท้าแขนตรงกลางนะครับ สามารถเปิดออกได้ วางแก้วน้ำได้ครับตัวนี้ ต่อมาพามาดูเครื่องยนต์ครับผม นี่ จัดเรียงห้องเครื่องมาสวยงามมากครับสำหรับเจ้า Revo ตัวนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้เติมดีเซลครับ เติม บี เจ็ด ได้ครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้ นี่จัดเรียงมาสวยงามครับ ดูแลไม่ยากครับ ไม่จุกจิก ใช้งานยาวๆเลยครับ ตัวนี้เข้าศูนย์ทุกๆ หก เดือนหรือว่าใช้รถครบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ สำหรับเจ้า โตโยต้าตัวนี้ สามารถเข้าทุกศูนย์ทั่วประเทศครับผม